ไอเดียเต็มหัวแต่ไม่กล้าลงมือทำอะไรเลย ใครเคยมีปัญหาแบบนี้บ้างคะ มันติดอยู่แค่ว่าเราเนี่ยเอาชีวิตของเราเนี่ยไปฝากไว้กับความคิดเห็นของคนอื่น แล้วก็ฟังเสียงคนอื่นมากกว่าเสียงหัวใจของตัวเอง ลงมือทำได้นะคะ เป็นคนที่เริ่มใหม่ได้ แต่เริ่มยังไงก็ไม่สุดสักที เริ่มแล้วสักพักหนึ่งพอมีคนมาพูดว่า เฮ้ย ทำอย่างนี้มันจะดีเหรอ เฮ้ย ตอนเนี้ยในกระแสสังคมหรือว่าคนอื่นๆเขาไม่ทำกันนะ เราก็เอะใจสงสัยว่า เฮ้ย หรือว่ามันจะจริง แล้วเราก็ไม่ได้มาทบทวนตัวเอง แต่ว่าใช้ชีวิตตามกระแสสังคม ตามคำพูดของคนอื่น ตามความคิดเห็นของคนอื่น จนทำให้เราเนี่ยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะโดดเด่นและประสบความสำเร็จได้ มันเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนกับตัวเอง นี่คือคีย์หลักเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่มีความชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองว่าเราเนี่ยต้องการที่จะไปในจุดไหน ต้องการที่จะเป็นคนแบบไหน ต้องการที่จะมีชีวิตแบบไหน มีไลฟ์สไตล์แบบไหน และถ้าเราเนี่ยไม่ชัดเจนและไม่ต้องการมันมากพอเนี่ย เราก็จะมีชีวิตแบบคนทั่วๆไป คือคนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จ หรืออยากจะร่ำรวย อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะสามารถที่จะช่วยเหลือครอบครัว หรือว่าทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันมั่งคั่งขึ้น เราต้องมีความชัดเจนกับตัวเอง เราต้องมีความชัดเจนกับเป้าหมายของตัวเองให้มากๆ แล้วสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือคำว่า Big Why Big Why ของเราก็คือว่าทำไมเราถึงอยากจะได้เป้านั้น มันเกินกว่าคำว่าเงิน ถ้าเราสามารถที่จะค้นหาตัวเองว่าสิ่งสิ่งนั้นเราทำไปเพื่อ เพื่ออะไรที่มันมากกว่าเงิน เราจะสามารถทำมันได้ตลอดชีวิต ถ้าเกิดว่าใครยังหา Big Why ตัวเองไม่เจอนะคะ เอให้วิธีการในการที่จะค้นหาตัวเองก็เอากระดาษกับปากกามานะคะ แล้วก็เขียนลงไปในกระดาษสักห้าข้อนะคะว่าเราเนี่ยชอบอะไร ต้องการที่จะเป็นคนแบบไหน แล้วก็อยากจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหน อยากจะใช้ชีวิตแบบไหน มองเห็นหลับตาแล้วมองเห็นจินตนาการตัวเองว่าในที่สุดแล้วอ่ะ ในโลกใบนี้ ถ้าในที่สุดแล้วถ้ามันไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเลยเนี่ย เราจะทำอะไร จินตนาการไปว่าวันสุดท้ายของชีวิตเนี่ย ถ้าเรากำลังจะ สิ้นใจอ่ะ เราจะเสียดายมากๆเลยที่เราไม่ได้ทำสิ่งนี้ เราอยากทำสิ่งนี้มากๆเลย เราชอบสิ่งนี้ เราหลงไหลสิ่งนี้ แล้วเรา มันเป็นเหมือน mission ของตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ลอง ลองเขียนออกมาสักห้าข้อนะคะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงิน และวันนั้นเป็นวันสุดท้ายของชีวิต แล้วเราเสียดายมากๆเลยที่เราอ่ะ ไม่ได้ทำสิ่งนี้ เราจะทำอะไร เลือกออกมาสามข้อ เลือกออกมาสามข้อนะคะว่าสิ่งไหนที่เราอยากจะทำจริงๆในชีวิต ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับเงิน ถ้าสมมติว่าวันนั้นเนี่ย เรามีเงินมากแล้ว เรา จะซื้ออะไรก็ได้ เราจะทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องคิดถึงเรื่องเงิน เราอยากจะทำสิ่งไหน เราอยากจะเป็นคนแบบไหน เราอยากจะอยู่ณตรงไหน เราอยากจะอยู่กับใคร เราอยากจะมีชีวิตยังไง แล้วเลือกจากสามข้อนั้นนะคะ ออกมาเพียงหนึ่งข้อ ว่าถ้าฉันไม่ได้ทำสิ่งนี้ ฉันนอนตายตาไม่หลับแน่ๆ ลองดูค่ะ แล้วเอาสิ่งนั้นน่ะมานั่งพิจารณาดูว่า เราเนี่ยจะทำยังไงให้มันไปถึง จุดจุดนั้นให้ได้ ถึงแม้ว่าวันนี้บางคนอาจจะบอกว่าฉันก็ฝันอยากจะทำแบบนั้นแหละ ฉันก็มีความหลงไหลที่อยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นน่ะมันยังไม่สามารถที่จะทำรายได้ให้ฉันได้ เพราะฉันเนี่ยตอนนี้ฉันต้อง ทำงานแล้วก็ต้องเก็บเงินต้องมีรายได้ก่อน เพราะว่าฉันมีค่าใช้จ่ายประจำวันทุกวัน แต่เอไม่ได้หมายความว่าให้คุณเนี่ยกระโดดออกมาจาก งานที่คุณทำที่คุณรับรายได้จากตรงนั้น แล้วมาทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำเลย ไม่ใช่นะคะ เอหมายถึงว่าคุณก็สามารถที่จะทำงานที่คุณหารายได้ณปัจจุบันเนี่ยไปเรื่อยๆ แล้วคุณก็ทำเป้าหมายของคุณเนี่ยควบคู่ไปด้วย ทำทีละเล็กทีละน้อยตามกำลังที่เรามี แล้วเราอย่าละสายตาจากโฟกัสเป้าหมายของเราที่เราอยากจะทำ เชื่อไหมคะว่าเราทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะมีบางสิ่งบางอย่าง มันจะมีผู้คน มันจะมีวิธีการ มันจะมีโอกาสวิ่งเข้าหาคุณโดยที่ คุณเองก็รู้สึกประหลาดใจว่าทำไมมีคนมาช่วย support มาช่วยสนับสนุนคุณมากมายขนาดนี้ ทำไมโอกาสต่างๆมันวิ่งมามากมายขนาดนี้ จนในที่สุดอ่ะ คุณก็จะสามารถที่จะทำฝันของคุณให้เป็นจริง คุณสามารถที่จะทำเป้าหมายของคุณ ความหลงไหลของคุณในสิ่งที่คุณเป็น ในสิ่งที่คุณ passion อะให้มันเป็นจริง แล้วสามารถที่จะย้ายตัวเองจากงานที่คุณทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยไปทำในสิ่งที่คุณรักในได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่บางครั้งคุณเองเนี่ยก็ไม่ต้องมานั่งคิดเยอะ ไม่ต้องมานั่งพิจารณาเยอะเลยว่าเฮ้ยมันถึงวันนี้ได้ยังไง เราตัดสินใจที่จะทำสิ่งนี้ณวันนี้เลย แล้วเราก็เริ่มลงมือทำค่อยๆหาข้อมูล ค่อยๆเริ่มแล้วก็ค่อยๆก้าวไปทีละก้าวไปทีละสเต็ป ในการที่จะทำสิ่งนี้ให้มันเป็นจริง อย่างที่บอกว่าเอก็ศึกษาจากคนที่ประสบความสำเร็จมาหลายหลายช่องทางนะคะ ทั้งหนังสือ ทั้งดูสัมภาษณ์ทางทีวี ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook หลายๆคนเลยที่เขาประสบความสำเร็จที่เขามีเงินมากพอแล้วเนี่ย เขาจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าทำไมชีวิตเขามันไม่ fulfill มันไม่เติมเต็ม ทำไมรู้สึกว่ามีเงินแบบมากมาย อยากอยากเที่ยวที่ไหนได้ไป อยากกินอะไรได้กิน อยากทำอะไรได้ทำ แต่ทำไมรู้สึกมันมันหวิวหวิว มันไม่มีความสุขที่แท้จริงเลย มันยังขาดอะไรบางอย่าง นั่นแหละมันเป็นสิ่งที่คุณค่าของความเป็นคน คุณค่าของความเป็นตัวตนของคุณน่ะ มันอยู่ณตรงไหน เอถึงบอกว่าตรงเนี้ยเราสามารถที่จะเตรียมตัว เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมณวันนี้เลย ที่เราอ่ะจะได้ไม่ต้องเป็นคนที่รวยมั่งคั่ง มีเงินมหาศาล แต่หาความสุขไม่ได้เลย มันเป็นปัญหาหลักปัญหาสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จ เออยากจะฝากสิ่งสิ่งนี้ให้ทุกคนได้คิดนะคะสำหรับคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ อย่าคิดถึงแต่เรื่องเงิน อย่าคิดถึงแต่เรื่องรายได้อย่างเดียว คุณต้องคิดถึงความสุขของคุณ ถึงคนรอบข้างของคุณ ถึงคุณค่าของความเป็นคนของคุณ ถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวของคุณและสุขภาพของคุณด้วยว่าถ้าวันนั้นคุณมีเงินมากพอแล้ว คุณต้องได้ครบทุกอย่าง วางแผนตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ แล้วเมื่อคุณสำเร็จ คุณจะได้เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยและมีความสุขและสุขภาพดีที่สุด กดติดตาม เอ แล้วก็ฝากแชร์ ความรู้ข้อคิดดีๆ ให้กับคนที่คุณรักและเพื่อนของคุณที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่จะสำหรับคลิปนี้ เอเด ปวีรดา สวัสดีค่ะ